สวัสดีครับ มาพบกันกับข้อ สามสิบสาม ครับ ไปดูกันเลยครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องสมการนะครับ เป็นโจทย์ปัญหานะ เป็นตามชื่อเลยนะ โจทย์มันมีปัญหาเนาะ ก็มาให้เราแก้นะครับ ซึ่งเราก็แก้ปั๊บ ปัญหาเกิดที่เราอีก เราแก้ไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแก้ได้ครับ มาดูกันฮะ นางสาวน้ำทิพย์ครับ ซื้อเสื้อและกางเกงมาทั้งสิ้น สี่สิบสอง ตัว เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท โดยที่เสื้อเนี่ยตัวละ สองร้อย กางเกงตัวละ สามร้อย นะครับ แล้วน้ำทิพย์ซื้อกางเกงเป็นกี่เท่าของเสื้อ ทุกๆคนครับ มาตีความคำนี้กันก่อนครับ น้ำทิพย์ซื้อกางเกงเป็นกี่เท่าของเสื้อ หมายความว่าเราต้องรู้จำนวนกางเกง แล้วต้องรู้จำนวนเสื้อถูกต้องไหมครับ งั้นตอนนี้เรารู้จำนวนเสื้อกับกางเกงยัง ยัง งั้นเราก็ไปตั้งเป็นตัวแปรครับ เช่นเคยครับ เขาบอกเรามาว่ารวมกันมี สี่สิบสอง ตัว เสื้อกับกางเกงเนี่ยรวมกันมี สี่สิบสอง ตัว งั้นยังไม่รู้สักอันก็ให้มันเป็น x ไปละอันหนึ่ง ถ้าให้เสื้อเป็น x กางเกงจะเป็นอะไรครับ หลายคนบอกกางเกงเป็น y พี่บอยไม่เอานะ ใครตั้งเป็น สอง ตัวแปรไม่ผิด แต่บอยไม่อยากแก้สมการ สอง ตัวแปรนะครับ เพราะว่าข้อสอบภาคกเนี่ยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมการตัวแปรเดียวนะครับ สอง ตัวแปรแทบไม่เจอ เจอน้อยครับ เจอน้อย บอยบอกเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกโจทย์ข้อโจทย์ปัญหาเนี่ยเป็นตัวแปรเดียวแล้วเกือบหมดเลย ถ้าเสื้อเป็น x ใครจำไม่ได้กลับไปเรียนรู้ในข้อที่แล้วนะครับนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูในข้อนี้กลับไปดูข้อก่อนหน้านี้นะครับ บอยแยกซีรีส์ข้อไว้ให้แล้ว บอยบอกแล้วว่าถ้าเกิดเรามีของสองสิ่งรวมกัน อันนึงเป็น x อีกตัวหนึ่งจะเป็นทั้งหมดลบ x ก็คือ สี่สิบสอง ลบ x ทันบอยนะ บอยไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ กลับไปดูในข้อก่อนหน้านี้ได้นะ งั้นเราจะได้ว่าเสื้อซื้อมา x และกางเกงก็เลยเป็น สี่สิบสอง ลบ x ทันเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าคิดเป็นเงินเท่านี้ งั้นเราก็ต้องรู้เสื้อก่อน เสื้อตัว สองร้อย นี่นะครับ เสื้อตัว สองร้อย งั้น x ตัวก็ต้องเป็น สองร้อย x ทันไหมครับ ซื้อ x ตัวก็ต้องเป็น สองร้อย x เพราะว่าถ้าซื้อ สอง ตัวเอา สอง ไปคูณเป็น สี่ร้อย ซื้อ สาม ตัวเอา สาม ไปคูณ แต่ของเรา x ตัวเอา x ไปคูณครับ x คูณ สองร้อย เรียก สองร้อย x ในทำนองเดียวกันครับ กางเกงตัวละ สามร้อย โอขีดเบี้ยวเชียวขออภัยฮะ กางเกงตัวละ สามร้อย งั้นซื้อไปเท่านี้ฮะ สี่สิบสอง ลบ x ก็เอา สี่สิบสอง ลบ x ไปคูณ สามร้อย จะเป็นเงินทั้งหมดของกางเกง ทันบอยนะ ใครอยากฟังการคูณอะไรพวกนี้อย่างละเอียดกลับไปดูข้อก่อนหน้านี้ หาลิงก์ไม่เจอก็ทักมาหาบอยก็ได้ เดี๋ยวบอยจะส่งลิงก์ playlist ทั้งหมดทุกข้อให้นะครับ อ่ะ พอได้ตามนี้ปั๊บ เขาบอกว่าคิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จบแล้วครับ งั้นหมายความว่าเงินของเสื้อกับกางเกงต้องเอาไปบวกหรือลบกันครับ บวกเก่งมากก็คือรวมกันต้องได้ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หมายความว่าตัวนี้ครับเงินของเสื้อคือ สองร้อย x เงินกางเกงก้อนนี้เลยครับรวมกันต้องเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ทันบอยไหมครับ สองร้อย นี่คือเสื้อนะ ก้อนนี้คือกางเกง ที่เหลือกระจายเลขครับ เป็นการแก้สมการแล้วนะ เราตั้งโจทย์สมการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปย้ายข้างแก้สมการธรรมดา ซึ่ง กระจาย สามร้อย ก่อน เอา สามร้อย คูณ สี่สิบสอง แล้วก็เอา สามร้อย คูณลบ x จะได้ดังนี้ครับ สามร้อย คูณ สี่สิบสอง ไปตั้งคูณเองนะ จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย สามร้อย คูณ x จะได้ลบ สามร้อย x ทันเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นอขอลบก่อนจะได้ไม่ตาลาย เอา สองร้อย x ลบ สามร้อย x สองร้อย ลบ สามร้อย เหลือ ลบ หนึ่งร้อย x ทันบ่อยไหมครับ นี่ สองร้อย ลบ สามร้อย เหลือ ลบ หนึ่งร้อย x ที่เหลือยังล็อกเหมือนเดิมอยู่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นย้ายข้างครับ ลบ หนึ่งร้อย x ย้ายไปทางขวาจะกลายเป็นบวก ในทำนองเดียวกัน บอยขออนุญาตย้ายทีเดียวเลย เพราะที่มันจะไม่พอ ย้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จากบวกย้ายมาเป็นลบ งั้นหมายความว่าไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยเกิดจาก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ทันบอยไหมครับ ย้ายตัว หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะจากบวกมาเป็นลบ หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ ลบ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ก็จะเหลือ เจ็ดร้อย สุดท้าย x เดียวย้ายร้อยไป หารไม่ยากแล้วครับ เจ็ดร้อย หาร หนึ่งร้อย เหลือ เหลือ เจ็ด ครับ ใครไม่ทันดูตรงนี้ฮะ เราย้าย หนึ่งร้อย มาหารกลายเป็น เจ็ดร้อย หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ x ทันไหมครับ เราได้บรรทัดนี้ก่อนที่จะมาเป็นบรรทัดนี้ ทันบอยเนาะ งั้นเมื่อได้ x เป็น เจ็ด จบแล้วครับ เสื้อน่ะ เจ็ด ตัว งั้นกางเกงก็ต้องเป็น สี่สิบสอง ลบ เจ็ด สี่สิบสอง ลบ เจ็ด เหลือเท่าไหร่ครับทุกๆคน ติ๊กตอก ติ๊กตอก หลายคนนับนิ้วไม่ต้องนับนะ สามสิบห้า นะครับ ไปทดเอานะครับ ตั้งลบอย่างนี้นะครับ อย่าไปนับนิ้วนะฮะ เดี๋ยวนิ้วไม่พอ สี่ ถูกยืมเหลือ สาม ครับ สิบสอง ลบ เจ็ด เหลือ ห้า สาม ไม่มีใครลบดึงลงมาฮะ ทันบ่อยเนาะ งั้นพอได้เท่านี้ยังไม่จบนะครับ คำถามถามเป็นกี่เท่า คำถามบอยก็คือ เป็นกี่เท่าทำยังไงครับ ฟังนะครับ บอยขอย้ำอีกครั้งนะครับ เอาตัวหน้าหารตัวหลัง เห็นไหมครับ กางเกงอยู่ข้างหน้านะครับ เสื้ออยู่ข้างหลัง เนี่ยนะครับ ถ้าเราอ่านคำว่าเป็นกี่เท่านะ กางเกงอยู่ข้างหน้าครับว่ากี่เท่า เสื้ออยู่ข้างหลังนะครับ เป็นกี่เท่าต้องเอาด้านหน้าหารด้านหลังนะครับ ไม่ใช่เอาตัวมากหารตัวน้อยนะครับ บอยขอย้ำนะ ใครจำได้นะครับ บอยเคยสอนในเรื่องตัวปรับพื้นฐานคณิตภาคกให้แล้วนะครับ ใครจำไม่ได้ก็ลองไปดูทบทวนแล้วกันนะฮะ งั้นจำนวนเท่าก็คือตัวหน้าคือกางเกง งั้นต้องเอากางเกงขึ้นก่อนหารด้วยเสื้อนะครับ ซึ่งข้อนี้กางเกงคือ สามสิบห้า เสื้อคือเจ็ดงั้นกางเกงหารด้วยเสื้อก็เป็นสามสิบห้าหารด้วยเจ็ด ก็ท่องสูตรคูณธรรมดาเลยครับเจ็ดหารสามสิบห้าได้ห้ารอบนะครับตอบห้าเท่านั่นเองขอไข่ครับผมเต็มสไลด์เลย ทันไหมครับ ถ้าทันนะครับก็อย่าลืมฝึกทำซ้ำนะครับถ้าเกิดคิดว่าเออเริ่มพอเข้าใจมากขึ้นเริ่มทำได้อันนั้นแค่จุดเริ่มต้นครับอย่าลืมเอาโจทย์ไปฝึกทำซ้ำด้วยตัวเองโดยไม่ดูวิธีทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผ่านไป สองสาม วันลองมาดูเอ๊ะเรายังทำได้ไหมถ้าได้แสดงว่าเราเริ่มเข้าใจขึ้นถ้ายังไม่ได้ทำแล้วติดตรงไหนงงตรงไหนเราก็มาลองเรียนรู้ซ้ำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้เพราะว่าอันเนี้ยลงไว้ให้ทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับเรียนออนไลน์ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูย้ำได้ตลอดเวลา นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านครับตอบขอไข่ห้าครับถูกกันไหมใครถูกยกมือขึ้นฮะพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครมีอะไรติชมหรือมีข้อเสนออะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้หรือทัก inbox บอยมาได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนถัดๆไปครับสำหรับวันนี้บอยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ